สวัสดีค่ะ วันนี้มานำเสนอทาวน์เฮาส์รีโนเวทใหม่ โซนอำเภอแม่ริมใกล้ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ สามารถเข้าออกได้หลายทาง เนื้อที่ ยี่สิบสอง ตารางวา ขนาด สอง ชั้น สี่ ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับแขก หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ที่จอดรถ หนึ่ง ห้องเก็บของ ขายในราคาต่ำกว่าตลาดเพียง หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น ค่าโอนฝ่ายละครึ่งค่ะ พิกัดตำบลดอนแก้ว อำเภอแม่ริมค่ะ บ้านหลังใหญ่ราคานี้สุดคุ้มไปเลยค่ะ รีบด่วนนะคะ มีเพียงหลังเดียวเท่านั้นค่ะ บริการยื่นสินเชื่อธนาคารค่ะ พนักงานเงินเดือน สามารถเช็ควงเงินรู้ผลภายในหนึ่งวันค่ะ หากลูกค้าสนใจสามารถนัดชมล่วงหน้าได้เลยนะคะ เพื่อไม่พลาดทรัพย์ใหม่ๆ ฝากกดไลค์กดติดตามทางช่องด้วยนะคะ มีทรัพย์ลงใหม่ทุกวันค่ะ ทางเรายินดีบริการพาชมค่ะ